สวัสดีครับมื้อนี้คนเฝ้าป่านอนนาเฝ้าสวนนะครับปฏิภาพี่พาน้อง มานะครับลงหนองสูบปลาครับมื้อนี้ หากับข้าวกินเที่ยงเนาะครับเนาะกับบรรยากาศตอนนี้ก็ เที่ยงพอดีนะครับ ไปครับ ลงหนองกัน ครับ วานนะครับแผนกวาน
โอ้ถ่ายรูปสิได้ยังกันเนี่ย
โอ้เหยียบน้ำ เอ็งบัด เอาเกือบมานะ
อยู่ไสล่ะพ่ออ้วน
เป็นไหนเป็นไหน ทั้งทั้งเหยียบน้ำละ
เกิบนั่นน่ะ
โอ้ย เอาถอดเสื้อแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้ น้ำครับน้ำ
เข้าแล้วยังมีตัว
โอ้ยเนาะ เอา
มาดิเล่นไปเลยดิ
ไปแล้ว
<laughs> เอาขึ้นให้พี่น้องเขาเบิ่งเนี่ย
ออก
ออกเรา
มันมันเอา มันสิออกไว้เถอะ
ออกแล้ว ตัวจ้อยเฮ็ดออก
ไว้ไว้ไว้
สิออกไหม
ยังก็ขึ้นอยู่ฝั่งน้ำพุ่นนั่นละฮัม
มาตัว
เร็วเร็ว
มันนี่เขาเกือบ ว้า
โอ้ <laughs> โอ้ยกบครับ <laughs> กบเต้นลงน้ำนะครับ
ก็ไงมันเกิดเนี่ยนะมันเนี่ยมันจังไงไม่ต้อง
เอา คือเหือไว้เถอะ
ไว้น้ำบ่สิ
บ่โอ้ย
โอ้ยได้ห่างไปยุ่งเลยไป
เป็นสูบน้ำครับ น้ำบ่ท่านบกครับพี่น้อง ยังเหลือหลายอยู่ เป็นยังไง เอายังไงลุง มาสิหากินง่ายครับเถอะ
เฮ็ดจังไหน
<laughs> โอ้ยแผนกเก็บหอย
เก็บกุ้งเก็บตัวไปจังตัว
แนวไหนมันจะได้ออมแล้วแรงจี
อ่า เอาพี่เดียว
<laughs> เอา
เอาวางทีเดียวยันตัวพี่เลยยัน
คักปานยังละ
โอ้ยันตัวละเฮ้ย
ฮะ
ยันตัวละร้อนไหม
บ่
บ่ไปมัน
อืม
แล้วสิลงน้ำ
โอ้ยม่วนนี่ไปกันมายำมันเห็นอย่างนอ
มันยำขุดจนมุนเบิดพอแห้งเลยเนาะ
เศร้ายำตัวยำไหม
แทนที่สิจงไว้ว่าสิว่าแท่งอยู่
บ่ ละเอาให้มัน ปลามันอยู่แล้วกัน
พี่พี่พี่
เอาแล้วกัน
ฟังนั่งพี่นี่นี่นี่จุดแจ๊นั่น
วันนี้ว่ากินบ่อยู่นี่ บ่กินก็ขึ้น
เอาไปไว้
เนี่ยนะหายนาบ่ได้ดิ
เออจะหนาบูดหลาย
ไอ้ยิ้มยิ้มยังเขาไทยรูปด้วย
<laughs>
เขาไล่รถกัน เขาไล่รถกันมันยังมันยิ้มอยู่เอากัน
ยังนะครับ
โดนกบอยู่โดนกบอยู่
กบมันเข่าใส่
ก็มันเขานี่
เขานี่ก็ลงมาเปิดขึ้นไปที่ล่ะมาหาที่ละลูกไว้ไว้ บอกไง บอกลุงไส้เอาที่ละลูก
เอาไปกบไปใจ กบของมัน
คุณนั่งเด้อ เดี๋ยวไม่ตรงนี้ เห็นมันเต้นคนเดียวตัวนึง
เอ
นี่
อ
นี่นี่
นั่นละอยู่มองเงาไม่นั่นละ
โอ้ไม่ละ
หาเบิ้ง
หลายว่าแม่นเงินผม
ถ้าเดี๋ยวเขา
แต่พ่อออมเราบ่ลุง
ไก่เลย ไก่ละไปหามันหน่อยกับไปหาเขาอยู่ว่าใช่ฮะ
<laughs> เออ ได้เหนียงหน่อไม้ไข่แม่หนอเหนียงหน่อไม้ก็ดอกบักเกือ
เขากันมึงมาเป็นเนี่ย
โอ้ย
แต่ว่าเนี่ยกูมาเบิ่งเอามามาเด้อขั้นไอ้จูบไปเลย
<laughs> จะไอ้จูบจี
เออไอ้จูบถ้าหมูไอ้บ่ต้องเอามาวัดออกไปเลย
เอา
ไอ้จูบแล้วว่า
เราบ่สันเราบ่สัน เฮาดึกอย่างเดียวพะเนี่ย
บ่ต้องบ่ต้องจงนาย
เออ
บ่ต้องจงมาเป็นจังหัน
เอาบังกันบังกันใส่ละใส่เลย เอา
จับปลาจับปลา
โอ้ยปลาคอน้อย
มันโดนแม่
เอาละครับ เริ่มสิได้เห็นโตแล้วครับพี่น้อง โอ้ยตอนนี้ตนเครื่องสูบน้ำเด้ยังงางๆอยู่ อ้าวใส่ไหมพี่น้องดูได้ยักโตละ โอ้ยได้ปลาคอหน่อยตัวหนึ่งก็บักหอยสองหน่วย
กบไม่ใช่วะ
กบขึ้นหันละมันหมุนอยู่ขี้ตมน้ำนั่นน่ะน้ำมัน ตะจ้อย
เฮ้ยมันไม่ว่าไม่ได้กบนะ
เอ้าเอ้าเขาหำล่ะ
กบบ่ลง
<laughs> กบกบ
โอ้เขาหำล่ะ
กบบ่ลง
ตรงเนี้ย
<laughs> ไปอาดลาดล่ะ
โอ้ยของไหนวะเฮ้ยนี่เรียนนี่ แกไหนเดี๋ยวนี่เขาหายใจนี่
โอ้ย
กบบ่ลง
เออ
ใส่มาบังใส่มาบัง
เมื่อยเลย
โอ้ยได้กบได้กบ
โอ้ย จะไปเห็นหัวพัน
ไอ้หังก็ดีตรง มันกับบัวได้ต้มเดี๋ยวมันเอาไปให้มัน
โอ้ได้กบพี่น้องบ้าน ใส่มาบังมาบังโอ้ยกบนี่
อย่าเอามาหยิบยิบขึ้นมา
อ้อมไหม โอ้ยกบนี่จะเป็นไง
โอ้ยตัวงู
อ้อม
แม่งเลย
โอ้ยได้ได้ได้ให้มันตัวจำนี้
หักขาเปี้ยง
เอาบังดูเอาบัง
ตัวเด้อเข้าคุณอ่ะ
เอาบังอู
หักขาเหรอพ่อ
เนี่ยเนี่ย
ใส่บังใส่บังโซ่เนี่ย
เอาเลยตัวนั้นน่ะ
หักขาเหรอพ่อ
บังเยอะพี่น้อง
ตัวเลย
หันมาบังหันมาบังสิ
เฮ้ยงูใหญ่งูใหญ่
โอ้ยกบใหญ่ครับพี่น้อง
ขาหักเหรอแม่
ตายตายตาย
หักขา
ได้แล้วครับ
แม่เลยยอมแม่
มามาตัวมามา
จูบปลาได้กบครับพี่น้องเอ้ย
อย่าว่ามุนมุน อย่าว่ามุนมุนตัวแม่ยาง
เกี่ยวหรอวะ
<laughs> ตึกเหี้ยได้พระล่ะ
ดี
ตรงนี้เดี๋ยวจะว่าตัวแม่
ว่าอยู่อย่างนั้นตัวแม่ยาง บอกอย่างนั้นมันมันมันนี่ไปดูงูไปเล่นขึ้นเลย
โอ้ยงู งูเฮ้ย
โอ
งูไงอ่ะ
้ย
เห็นเขาว่างู
เนี่ยมันมือนมันมือนงู
ใต้ลาครับ
ได้ด่าครับเห็นผมว่างูครับ
เห็นกบ เห็นกบวานโง่ตื่น เลียนขึ้นเลย
บ้านเนี่ย
งุ้มปลางุ้มไม่ไหวลูก งุ้มเอามือตัวงุ้ม
ขาเงิน
เฮ้ยเอาขางุ้มมาจีพ่อ ไม่ไหวเอาขึ้นมาโซ่พี่โซ่น้องเขาเนี่ยตัวใหญ่ๆมีอยู่บ่
ว้า เออเออเออ ไป
โอ้ย
ไม่ใช่ละเหอะ
นี่นี่ลงมองต่อเครื่อง
ว่าอยู่นี่
เอาไปลูกข้อก็มีเลย
มีปลาลูกคอกหมูนึงอยู่หันนั่นละ
เอาไปหนึ่งหมูด้วยครับคุณพ่อ
ห่วย
ห่วยห่วย
แกะออกซะนะมันเป็นหยัง
นี่มาแก่หมูเพิ่นเบิ่งนี่
เอาไปลูกข้อก่อน
ปลาลูกคอกเอาอยู่ใต้หัน
ซ้อนซ้อน ซ้อนเอา
เมียมันตัวใหญ่อยู่หันข่อยเห็นอยู่
ตัวนั้นละตัวได้เว้ยบ่
บ่บ่เหลืออีกตัวนึงอยู่ตัวเจ้าปัดขึ้นมานั่นแหม
เฮ้ยเฮ้ย กินเกียงตัวใหญ่
ฮะ
กินเกียง
พอแล้วมาคว้ากิน
เกียงซะเนาะ
เออฮะ
มาเกียงซะ กินเกียงซะ
จังหวะมันมีป่าเนาะ ปลาซิวมีว่าตัวเลย
กินเกียงซะเนาะ
ว่าไปกินคอ
โอ้ยมากินเฮีย
ไว้ไว้ไว้เอาขึ้นมาให้พี่น้องเขาเบิ่งเนี่ย
ก็คือว่าพี่น้องมึงเลิกยาแล้ว
โอ้ย
เร็ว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 
โอ้ย อ้าวจะไปแล้ว
ใช่หรอ
โอ้ยก็มาหวยอยู่ดิ
โอ้ยบักห่านี่
มันคนน้ำมันเนี่ยนี่
มาจะไปตลาดนั้นเขาไม่ต้องใช้จะใช้มาได้เขาไม่ต้องสารอยู่
โอ้คือเนาะ
อีหลี
ไปใส่ละลูกเห็นบ่ลูก ฮะ
มันไม่งูหรอกลูกมันไม่น้องเฮา
มันไปไหนมันอยู่นี่
ออกละมั้ง
มันท่านออกหรอก
ข้างหลังคุณอยู่ข้างหลังก็คุณ
ออกว่าออกว่าออก
เออเออ
ระวังปลาดุกเด้อลูก
กันนั่นเฮ็ดคือโมที่ละปลาไปต้องกองมัน
บอกว่าทิ้ง
ปลาเข็งหรือปลาดุกระวังเด้อมันสิปักมือปลาเด้อ
เอาไปเอง เอาเอา
ปลาอย่าไปเศร้าหำพอจอยเด้
ใส่เครื่องใน
พุ่นพุ่นพุ่น บุญบุญอยู่หันหำไปงมเอา มันบ่หันออกดอกไปเบิ่ง
ออกแล้วเหี้ยหมดนี่
หนีได้หนีนี่
บ่
หนีท้องได้หนี
เอาบ่มีซั่นบ่
พูดไปพูดไปพูด
ออกเร็ว
มันออกบ่ลูกโอ้ย
ก็เปียกเอาปอบปอบปอบ
เอามา
เอางมไม่ไว้งมไม่ไว้ เออ
เอาไปพ่อได้กินข้าวเที่ยงซะก่อน
ใช่ล่ะมันอ้วนนี่ตัวนี้
ก่อน
บ่ได้จักเทื่อเอาขึ้นมาให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งแหน่ไว้ โอ้ย มันบ่มีปลามั้ง
ตัวกันเด้อตัว
อีนี่นั่นตำรวจก็จะบอก
ก็ไปงมอยู่ต่อนั่นเบิ่ง นั่นน่ะลูกมันตอนน่ะ
เห็นแล้วบ่เยอะนี่ โอ้ย เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา เมื่อกี้กินซะกัน
แล้วใส่อยู่
มาโยนขึ้นมาลูกใส่เบิ้งดูโอ้ตัวนี้เติบอยู่
โอ้ตัวเล็กก็จับได้โอ้
โอ้เอาโยนโอ้ ตกน้ำเรือพุ่น <laughs> อ้าว
ตัวนี้วะ
เนี่ย
หอยปัง
เอาขึ้นมาเบิ้งหอยจะดีมั้ย
หอยปัง
มันบอกหอยครับ ใส่เบิ้ง โอ้ เอาเอาขึ้นไปกินเชียงซะก่อนซ้ำน้ำบก เอาเอา <laughs> โอ้ยบ่ได้ดอก
เขาบอกว่าเส้นนี้เป็นน้อย
ครับก้อยปลา ได้บ่หลายครับปลาบ่ทันได้ขึ้นมาจ้ะ เอาแต่พอได้กินซะก่อนครับน้ำบ่ทันบก ก้อยปลาอยู่หน้าน้ำกันครับพี่น้อง ก้อยฟุ้งๆเลย
เอารถไถมาใส่บ่ มันยังไง
หมูแดงเขาอยู่ไสวะ
พ่อสม
มามามาเอาหมูแดงอยู่ข่อยเลยเว้ย มาเทศเลยข่อยเลย
อย่าถือไปไกลแล้ว
ไก่คนมือมาได้เว้ย
มันน่ะ
ไม่ไก่คนเหมือนใจกินเขาเหมือนกันนี่ตัว
ขั้นมันน่ะบ่ยันนี่
สั่นแล้ว ยุบมาโหลดก็ได้มันมาไตขึ้นมาดอกถุงพลาสติกนั่น เอามือยุบขึ้นมาเจ้ยุบใบตองออกทุกคนยุบใบตองออกเออเอาแต่ไข่มันมา ไข่หน่อยมันใส่ เออมันเน่าเด้อโอ้ยเป็นอย่างที่เอาใบใหม่มันมีหอนไม่เปล่งสุด
บ่ไม่ไม่
ไข่ผัด
นี่เดี๋ยวหมูมันเสียบ ยุบเอาไข่มันมาใส่อีก เอาอยู่ก้นมันพุ่นนะ เดี๋ยวหัวขี่กระเดียนมานำเลย
ว่า
<laughs> นี่อยู่บนยามนี่ เอาพอ โอ้ยไม่เปล่งบ้า ท่านพี่น้อง ปั่นน้ำออกก่อนครับ จะได้พุ่งๆ เอาพุ่งละบาด โอ้มีกัน
ใส่ร้ายเด้อ สิเพชร
พอก่อนมาเพชรถึงเอาเพชร
ปลา
โอ้หมดแดง ไปมางห้างเพิ่นมากัดกันจะฟ้องเบิดละบาด หมดแดง ลมลมลม หอมเลยพี่น้อง ตอนนี้ถือกระตึกไปครับตอนนี้น้ำใกล้ก่อนนะน้ำกำลังก่อน ใส่ผักครับ โอ้ยหมดแดงกัด ใส่ซอสเนาะ คือบ่มีซอส
เอามือหยิบรอดจิ้มเบิง
อยู่หันบ่มี
พ่อเราหยิบบานนี่
เอาชิมแผนกชิม ลองดูคนน่ะ บ่มีหยิบชิมมึงไว้ก่อน จางนัว เป็นไง โยกโป้ครับโยกโป้แสดงว่าแซ่บ ผ่านครับผ่าน เอา
ไปเลย
กัดเลยเดี๋ยวใส่กับควายจังไหม ครับ เห็นบ่ครับพี่น้องก้อยปลาครับ ปลาจังไหม
เจ็บยิ่งคือสิใส่ดูแท้
เอา หอมบ่เออหอมหอมนะคุณแสดงว่าผ่านผ่านฝีมือ เอามาพี่น้องบ้าน เอาไม่ยังละบ้านแนวนี่ อุ้ยอูปลาครับอูปลาเดียนจีปลาลูกคอกเดียนจี
เออ บอกแน่ ให้คนแนวเบิ่งแน่
เหรียญสี่เหรียญสามตัวจริง
เอามันเลยเหรียญสามเพ่งมาเลย
เหรียญสามสองคำมือ
บ่เหรียญสามบ่โอ้ยขอโทษขออภัยหลายสัตว์
เหรียญสามเหรียญสาม
เหรียญสามครับพี่น้องหลงหลงเจ้า ว่ามันเหรียญจีน่ะ
นี่รวยมาก
ยังลุง
เอาเกี่ยวให้
แก้วบ่
เกี่ยวยัง
เอาดังรถ
แก้วเงา
เอามาเอามาเดี๋ยวบ่ได้ยับภูเขาก่อนบ่ต้องยับ
โอ้ยก้อยปลาพี่น้อง
นั่งเล็กกันนั่งรถจะหามยับภูเขาก่อน
ก้อยปลาน้ำกันพี่น้องเจ็บๆอยู่ตรงหน้าครับ เอาเอา เอาก้อนเอาก้อน
ผมมาแล้วครับ
ผมมาแล้วครับถึงน้ำเน่น่ะสิ
มามามา
มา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 เข้ามา ผู้เขาก้อนหามยับเลย
กิน
เดี๋ยวจะจีห้ามเขาเด้อ
อ่าที่เอาแพ้มันมาบ้าน
อยู่ตรงกันพี่น้องมันดีว่ะ เอาเอาเอากินก่อนยิ้มก่อนกินนุ่นยิ้มนุ่น
ไป
วันสังกะรีกินรุ่น
มานี่สิถือให้
เอาทำนี่เอาแพ้มันเลย
ป้า ป้าว่ากินก่อน
เอาบ่ดิไม่หาเอาทางคุณดิ
เขากินเขากินหามเขา
มาตามมา
เขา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 
เฮ้ยมันเป็นเขาลุงแล้วเนี่ยมันเรียกว่าคุณเลย
เอ้าเขาเพื่อนกันจะมากินกันบ่
บ่อยบ่เร็ว
เขาเพื่อนก็กินให้แน่เห็นว่าก็ได้เอา
เนี่ย มาเบิ้งแล้วเนาะ
ที่พักกระโดนห้องบ่ล่ะ
เนี่ยเขาก็ว่าตอนตัวเนาะเอาที่ผมมากขึ้นซื่อๆมันเป็นอย่าง
นั่นคือเขาสิ
พักกระโดนกับบ่มี
มาโดดนี่
โอ้ยมันก็ลงมีอยู่ในต้นมัน
มามามาเขามาเขามา
โอ้ยมันบ่ทันแก่อ่อนตา
สุดยอดสุดยอด
มันบ่มีหอดใบกันละนั่น
โอ้ต้นอ่อนอยู่
เกี่ยว
สุดยอดครับพี่น้อง
เฮ้ย
โอ้แก่
เอาเอาลูก มาครับพี่น้อง
นี่มามามา
ว่าจะมาขวดท่าแน่เลยก็ใจ
น้ำกัน
บอกว่าวัดหลวง
ครับ ก้อยปลา
แต่เที่ยวกับพี่ต้องเฮาสื่อเนาะ เจ้าของมาเที่ยวเฮาอยู่
แซ่บแซ่บ
ปฏิวัติแน่ใจ
เอาบ่ปืน
มันก็บอกปฏิวัติร่องมึง
เอาบ่ปืน
โอ้ยเปื้อนหมดล่ะ
ฮะ
การมันปานนี่
อูปลาพี่น้อง
อืม
เฮ้ยล่ะ
เราเรา
แม่อิ่มแล้ว
มามาครับ เบิ่งโสมหนาเจเราคน
เราบ่ได้รถ
นี่จะผู้อ้วนอ้วนพี่พี่
อ้วนตายบ้า
รอครับรอครับ
ปลากับบ่มีกินอยู่นี่
ปลาก็บ่ได้ครับสูบน้ำบ่บก
อ่าเบิ่งพี่น้องเต็มพระเขาลงวงไม่สวงจานเอ็นเลียด
เอา
บุญแต่ว่าหลายๆตัวอยู่นี่บ่ก็ จานนึง
เป็นร้อยอยู่นี่
ท่านนะครับ
เป็นร้อยเป็นร้อย
ลูกก็ นี
ปลาลูกค่อก
มาจากเงิน
ปลาลูกคอกเย็นสาม
เอามาเงินเด้ เลี้ยงบ้านยังมีปลาลูกคอกอยู่ดิ
เออ เคยได้กินหมดเอาเอาลุงดึกเอา
เลี้ยงบ้านได้ยังมีปลาลูกคอกอยู่นี่
ตุ้ยตุ้ยตุ้ยคุย
คุย
คุย
ยังคุยหน่อยอะไรคุยนี่ เบ้ยบ่ได้คนไล่ตัวทั้งอายแห้ง
เป็นไง ฮะ
มาพี่น้องมาเบิ้งเฮ็ดเบิ้ง น่ะเฮ็ดได้เบิ่งบ่
เป็นตาแสบคัก
มามายายมาเนี่ยมันมันแซ่บเลย
กันกินแนวนี่โอ้ ย
เดี๋ยวไปให้ยายไปเนี่ย
ตายตายตาย เอา เนี่ยคู่กับมาบ้าน
นี่ล่ะเอาไปให้ยายนั่งไปจังเลย ไหนน่ะเนาะกินมันบ่
เอา
เอาออกคุกออกคุกบ่เฮงนะพ่อ
ท่านมาหา
เอาแม่ให้ยายนั่งเนี่ยอีหล่ะ
เอา ท่านมาหา
จานมาเจอเขาไม่ยายจักบ้าน
นี่ของข่อยก็มีนี่
มาหาที่ออกคุกมาไว้เห็น
ออกคุกไปยังดิ
เออ
ข่อยว่ามันเล่าเป็นมหาถอดเก่งถอด
นี่เดียว
ว่ามัน
ออกคุกเลย
เอาแอลกอฮอล์
ออกคุกมากมันนึงมายังดิ
ก็ดีก็บอกเบ้าเองก็ว่ากันเฮ้ยเขาคืนราคาตัวนั้นน่ะ
ว่า
เอา หมอว่านนี่เนี่ยเขานำจับจุงหัวสะพานโมเมนหมอนี่ว่าสั
ผมคืนราคาที่นั่นน่ะ
นะ อุ้มเขาป้าอะไรโมเมนหมอนี่สบ
อดีผมคืนขา
เขาอุ้มกุ้งเยอะมือ
เมื่อพันหมด
เฮ้ยมันจะไล่กูนั่นน่ะน่าจะจ่อย
โอ้รุ่นนักเรียนสมศักดิ์ศรีมันอยู่
โอ้ยคำเขาไหมครับพี่น้องแซ่บบ่เป็นไงเจ้านาย
คือเฮ็ด
อย่าไปหาหมอหารเด้อครับปาน
น้ำมาได้หมดนั่นเอาว่ายังกับว่าแล้ว
เอาหนีไม่เอา มันเฮ็ดบ่ได้เนี่ยเคียงนี่
เอามันเป็นอย่าง
มันเฮ็ดบ่ได้เอาเคียงนี่เจ้าขายตัวใดนี่มี
เปิดไปได้บ่
โทษครับน่ะเอ้ยกับแพงยุ่นเดี๋ยว
หมอเคียงมันเฮ็ดบ่ไปบ่มาเลย
เฮ้ยเกี่ยวเราดิ
เอาท่านมาหา
มันเฮ็ดหยังไปบ่มา
เอานั่นอยู่บ่ก็ที่ไหนบ่ครับ
มันก็ออกคุกมากครับผมมันปง
เออดียังยังหูบ่ครับยังหูบ่ก็ดียัง
คดียังคดียัง
เออดียังยังหูบ่
ก็ดียัง
ผมคือไก่ที่เจ้าผมคือแปดสิบห้าปี
เออ
เออ
มาว่าผมขึ้นและค่ะ
รักสอบกี่ แปดสิบห้าปีอยู่นี่ รักสอบกี่ไก่ก็เจ้า
โอ้ยเบาเรียนเบาหัวสิหรอครับ
ผมขึ้นและค่ะหมดมันไหนก็ดีนี่นักก็หมดละจอย
เจ้าจะเฮ็ดอีหยังอีจะใส่
ไอ้ไอ้ได้ตาสมน้ำ
จะโทรไปหาไผบางหันเนี่ย
เดี๋ยวสม
ไปโรไปหาไป
เจ้าล่ะ
พี่น้อง
บ้า
มาจังได๋
ปลาลูกคอกครับ
พ่อแล้วมั้ง
อืม
โลนึงวันเนาะ
เฮ็ดบ่เป็นก็ว่าเนี่ย
กันอื่นนี่แซ่บเลยยังไง
แมงวันครับ
เจ้าสิเฮ็ดหยัง
บ่รู้ว่ามันอื่นยำนี่แซ่บเลย
แม่น
เบิ่งอย่างไหนเบิ่งมัน
พี่น้อง เห็นบ่ครับ
บ่รู้ว่านี่ท่านอื่นแซ่บ
แต่ว่าเนี่ยเด้อ
สุดยอดครับสุดยอด ปลาลูกคอก
ปล่อยกินมึงเอาได้เปียกบ่ ก็บ่จวดได้ไหม
คักคักคัก
นี่นะดึงเรียกไปบ่อย
บ่บ่เดี๋ยวใจเย็น
พี่น้อง
มันออกหมดดิ
ใส่
โอ้ยคุยแต่แจ้วพอนี่กับปลาลูกคอก
นอนนี่นอนนอนแต่ตื่น
มันใกล้เดือดมันพากันออกเนาะ
เลี้ยง บุญแล้วเรากินนอดที่
บ่นั่งครับ
อืม
รุ่นนี้กินแบบบ่นั่งเพิ่นว่าจะกินได้หลายว่าครับย่างกิน
อืมมันกินทหาร
มันจังหอนลง
อืม
ย่างกินครับ
เย็ดแบกหมูมันอยากให้มันไปละมันเย็ดละบ่
โอ้ยฝูงบินต่ำจะเป็นหลายครับพี่น้องแมงวัน
ไปเอาดิเกลียดได้หัวงอกว่าตายนี่เกลียดที่บอกซ้ำเกลียดบ่จักว่าเว้าหยอกว่าหัว
อยู่ตรงไฮตรงหน้าครับ บรรยากาศนะครับช่วงนี้ บ่ายสองครับ
หัวงอกว่าบ่ตายเลย
เกลียดได้ยัง
เนี่ย
แดดเป็นแดดครับพี่น้อง
เกลียด
กันเว้าหยอกหัวงอกปานนี่เว้าหยอก
กินข้าวบ่ายครับบ่แม่นข้าวเที่ยง
อืม
เกลียดมันก็เบิดเท่านั้นคน
ก้อยปลาครับ
ที่บ่ลุกมึงได้กิน กูได้มาสุดๆชีวิตอยู่ว่างาน
มึงพี่น้อง
แต่ว่าปลาดุกมีปลาคอบ่มีว่ะ
เอาก็เลยมาส่งตัวอยู่นี่ดุมหอย มันบ่กี่คน
มันกลางอ่ะ
มันมีกลางบัดนี้มันอยู่กองไฟจังซี่ ดึงเลย จอยเข้ามาแม่จอย
ก้มคืนขา
อุ้ยก็ดีแม่
ฝากคำมาเลย
แต่ว่ากับหน้าตาเขากันกันนะ
คือว่า
ก็ดีแม่ง
เราบาปบ่หลาย
ผู้ตั้งตั้งก็ดีให้กันนาคือกันครับ
เอาเงินเติมน้ำมันสองร้อย
เบิ่งอาคาคือจัง
มาเอาแล้วน้ำมันเบิดเลย
เบิ่งอาคาวานจี้อุ้ย
โอ้โหน้ำเอาใจกู
กูเก้าสิบเก้าแล้วอีกร้อยอีกโบเดียว อีกโบเดียว
น้ำมันน้ำมันเบิดมาเบิดเลย
อีกโบเดียวก็จะบลาน
สองร้อยยี่สิบ ร้อยกว่าบาทนะร้อยหกสิบเพราะว่า
อยู่เซ่
ตายง่ายน่าอยากอยู่ไส
ไม่ใช่เราทำดีของคุณ
กินเขาไปน้ำเบ้าเรียนเบ้าหัวไปน้ำครับพี่น้อง
เมียเจ้าก็ให้ร้อยหนึ่ง
เบ้าเรียนเบ้าหัวหยอกกันนะครับคุยกัน
มันว่ามันติดมันเบิดเลยเลยว่ะ
ใจเราสมบัติ
บ่ได้มวน
สมบัติ
พอพอพอ บ่ติดมามันสมเหตุสมผลอยู่
ในเรื่องบุญตัว
แซ่บครับพี่น้อง
มันยังถุงเขาแล้ว
เออเขาเรียกดินเนี่ย
ใกล้บ้านมันยังนัว
เจ้าฮู้ว่าเขาว่ายังไงอย่าหนาไม่หุ่นเลยนะคนไปตนาเทศไทยมาจ้ะ
สุดยอดครับ พี่น้อง
พี่น้องช่วย
เฮ้ย
เมียนว่าหันก็หมอก็จะว่าเมียฟัง
ก้อยปลาอยู่ทงอยู่ท่าครับพี่น้องเมื่อนี้
เมียหมอฟังตัว
ครับพี่น้อง
เอารถนั่นแหละมาให้ข่อย
นะครับ
บ่แม่น
แผนกสูบยังสูบอยู่ครับน้ำมาท่านบก
ไอ้ว่าต้องมากินลาบเท่าบาน งานออกก็รุดบาน
นะครับ สองสมุนครับ สหายหน่อยสองคนลุยอยู่ได้กี่ตมมันครับผม พอมากินข้าวน้ำมูเลย อ่าอีกจะข้าวเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวน้ำกระบกแล้วครับเดี๋ยวเขาสีลงไปจับปลากันครับตอนนี้ก็ให้มันย่อยมันหยังซะก่อนเนาะครับเนาะ กินน้ำอิ่มแล้วเนาะพี่ครับพี่น้อง
นี่มันเห็นบ่น่ะ ไม่ใช่ตายยังหนาแรง
เขากินน้ำอิ่มแล้วบัด ได้เวลาลงหาปลาแล้วโลยลงไปไปไว้
ว้าย เป็นไงคือใครมาหั่ง
มันออกคุกมาใหม่เพิ่นยังอายอยู่ครับ
ตรงนี้
<laughs> เออเป็นยังไง
มืออย่างนี้
ผู้อยู่ในหนอง ได้อยู่บ่ลูก
เออตั้งไม่ห้ำตั้งไม่เออวิ่งมาวันเนี่ย
ได้บ่ครับได้ปลาบ่
ตั้งไว้ตั้งไว้เออ
ได้เขียงไหมเพิ่นมึงดูให้พ่อมึงดูปลามีบ่นี่ครู
เก็บไปเบิดเลยแล้วหนาไปเลยไปกี่ไปหน่อยไปไงเอาเบิดเลย
โอ้เก่งเก่งเก่ง
พี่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 
โอ้ย
เอากูลงมาอีกแนวอะไรมาอีก
ไปเลยพี่ไปเลยพี่
ครับพี่น้อง
ไปเลย
<laughs> คุณสร้างครับคุณสร้าง น้ำมาท่านบกอยู่ครับพี่น้องหอดมาแรงสิบกบุนี่ หาเก็บปลาอยู่ครับตอนนี้ หาเบิ้งลูกจับหาจับระวังถังที่ความเด้อลูก
ไม่ได้ของผม
ครับผม เบิ่งไปแล้วนะครับอีกประมาณสองชั่วโมงจังสิบกบกนะครับ เครื่องสูบน้ำนะครับมันน้อย <coughs> เอาตัวใหญ่ๆไม่พี่น้องเบิ่งเลยนะมันมีอยู่บ่ปลาอย่างนี้ ปลาบ่มีเออหมูมาเนาะ
นี่นี่น้อยเรามี นี่น้อย เออมีน้อยมาเก็บไปเรามี เก็บมามีน้อย นี่ว่าบ่ เพราะว่าเขาเห็นว่าเขาจะไว้นี่เขาไปต้องความเลยป่า เอาไปเอาเรื่องบอกอยู่เนาะบ่
ครับผม เบิ่งทาแล้วก็คือสิบ่บกง่ายดอกนะครับ พี่น้อง ครับผม
โอ้ให้เราลมลมลมจะเล่นมาจะไปเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้องไปไหนเนาะ
<coughs>
มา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 
บ่ลงครับบัดนี้นี้
คอยจับคอยจับมันนะหน้าด้วย
บ่ลงน้ำหมูครับมื้อนี้
นี่นั่นนั่นนั่น
ให้หมูเพิ่นลงไปนะครับเนาะ ครับผมกะ
คนเหลืองมันห้วยนั่น
สูบปลากินข้าวเที่ยงครับคลิปนี้ก็ได้
ห้วย
<laughs> จมมีหยังกว่าเยอะนี่
เดี๋ยวกูมาเลย ได้กูมาเจ้ากูเลยไม่เอาแนว
เอาเราไปเวกว่าสัตว์
ไม่เอาใจป่าน้ำแน่เจ๊เนี่ยไปเอาเรื่องดังเดียวคุณบ่ ไป ยังไงวะเนาะ
ครับผม
เต็มหมดนี่นะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดกดติดตามให้เด้อครับพี่น้องสำหรับคนเฝ้าปลาเนาะหน้าเฝ้าสวนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สูบปลากินข้าวทงหน้าน้ำกันเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
มันอยู่น้ำมือ ของเจ้าโทรศัพท์